มีอาม่าเคยบอกแล้ว นานแล้วค่ะแต่หนูจำไม่ได้ หลายคนเลย บางคนขออยากจะเอากลับไปปลูกที่บ้าน ยังต้องรออีกไหมคะ
ผมไม่มีแล้วค่ะ มีสามคนเนี่ย
งั้นไปเลยนะคะ
ป้าไปป้า
ไหนไป นี่ไปทางนี้ เราจะเข้าชมถ้ำมืด ของพญานาคสระแก้วไปถึงสระแก้ว ม่าน มโนราหินสระหนึ่งครั้งหินพิทักษ์นาเกลือ ข้างในนี้ใช้เวลา ชั่วโมงครึ่งอันนี้เราใช้ไปแล้วประมาณครึ่ง 30 นาที แค่400 เมตรเองไม่ไกล
เดี๋ยวนะคะรีบไปทำเลยนะ เสร็จวิ่งหมดแล้วอดเลยแหละ
นี่เราจะไปทางเข้านี้ใช่ไหม บ้านทางรอตรงนี้ หินระฆัง หินหัวช้าง แล้วก็ไป สระแก้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลุมแม่ไม้ ม่านเลยโอ้ดูเหรอโอ้ทำยังตันเหรอ
ค่ะ
ทำนี้ตันใช่ไหม
ตันค่ะ เราต้องกลับทางเดิม
อ๋อ ถ้าไปพระปรางนาเกลือเพชรมะม่วงโอ้มันไกล
ไปลูกไปอย่าลืมเอาข้าวใส่ใต้เบาะรถด้วย
เราไปแค่สระแก้วเราไปแค่สระแก้วก็ตรงนี้นะก็อีกนิดนึงก็ทางนู้นเนาะอ๋อบ้านแมว
อันนี้เป็นแผนที่เก่า
อ๋อเหรอ
ใช่ นี่ค่ะ
เคยเข้ากี่รอบแล้วอ่ะ ไม่เคยเหรอนี่ครั้งแรกเหรอ
น้องเขายังไม่เคยเข้า
ห้าครั้งแล้วแล้วพาต่อไปพาแทน
แต่อันน้องพิชาเข้าบ่อย
นะ อ๋อครับ
สายไฟแต่ก่อนนะคะ
เขาตัดแล้วเหรอ
แต่ก่อนเขามีไฟนะคะแล้วก็
เหรอ
คือเขาที่เขาตัดออกเพราะว่าหนึ่งเลย มีไฟหาย
ฮะ
ไฟหายก็คือพวกหลอดตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรออ๋อ
ไฟหายไฟรั่ว มีไฟรั่วด้วย
อ๋อไปด้วย
เพราะว่าในถ้ำหนึ่งเลยถ้ำเขาฆ่าเชื้อ
อืม
ไฟรั่ว
ถ้าไฟรั่วนี่พอโอเคนะแต่ถ้าไฟหายผมไม่น่าเชื่อเลยจะเอา
คือส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่
ด้านข้างนี้เป็นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้านข้างนี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำเล็กๆนะคะ น้ำตรงนี้เขาไม่ได้ทะลุกับข้างนอกนะคะ
อ๋อคือวนอยู่ข้างในถ้ำ
เขา จะมีแค่ตรงนี้เลย เหมือนเขาเป็นน้ำผุดขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
นี่นะถ้าหน้าฝนนี่ฝนได้ท่วมขึ้นมา
หน้าฝนถามว่าน้ำท่วมไหมเขาจะท่วมแค่เฉพาะที่อะค่ะเฉพาะจุด
มีไหม อ๋อ
เหมือนที่ถ้ำหลวงอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะที่น้ำมันขึ้นมาที่ถ้ำ
แต่เขาไม่ได้ท่วมทั่วถ้ำนะคะเหมือนข้างล่างเนี่ย
เห็นแล้วเห็น
ตรงนี้จะไม่ถึง
ที่ต้นไม้เหลือนี่เป็นที่หลง คือ ชอบ แล้วก็ตรงนี้
ถ้าไประยะ3ระยะ800 เมตรค่ะทางเดินจะ
ลำบากนะ
ขรุขระหน่อยค่ะจะเป็นทางชันลง แล้วก็มีลอดอุโมงค์นิดนึงแล้วก็จะเป็นแบบว่าก้อนหินเยอะขรุขระอะไรเงี้ยค่ะถ้าไประยะ3
แต่ที่ว่าเขามาตักน้ำที่ว่าทางจังหวัดบุรีรัมย์มาตักน้ำเนี่ยสูงเลยใช่ไหมอันนั้นคือสระแก้ว
ค่ะ ค่ะ สระแก้วค่ะ
เคยมานาน
อุ้ยน้องเอกระวัง
นี่ค่ะตรงนี้เราต้องข้ามเนี่ยค่ะตรงนี้เขาเหมือนกากเพชร แต่ตรงนี้เราเรียกว่าทรายแก้ว เนี่ยค่ะเขาจะมีความระยิบ
อืม
แก้วเลย
ระยับ ตรงนี้เขาเกิดจากน้ำไหลผ่าน โน่นเลยมันจะมีรูเล็กๆอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอ่ะน้ำเขาจะผุดขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยค่ะ ระวังหัวนะคะ
หัวปกหัวปก
เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำเขาจะผุดขึ้นมา
อ๋อ อืม
แล้วน้ำแรงด้วยนะคะ ผุดขึ้นมาแล้วก็ไหลตาม
อืม
มันจะดันขึ้นมาก็รอบไหลๆเลย
ชั้นดินนี่เลย
มีเกล็ดเหมือนแก้วนะคะ
ทรายแก้วค่ะเราเรียกว่าทรายแก้ว นี่นะคะตรงนี้เขาจะเป็นหินงอกเขางอกขึ้นมาแล้วก็มีลักษณะเหมือนโลมา เนี่ยค่ะอ๋อ
อ๋อเออใช่ครับพอบอกปุ๊บ
ค่ะอันนี้เขาจะมีรูปร่างเหมือนโลมาแล้วบางคนก็จินตนาการไปอีกว่านี่เหมือนปลาหมึก
<laughs> อืม
เหมือนปลาหมึก
อืม
เออคล้ายกันจริงๆด้วย
ยาวๆนะถ้าดูแล้ว
เออ โอ้ทุยทุย โอ้ย
อันนี้ก็เป็นหินย้อย
อืมตาขาว โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่ถ้าไม่มีแสงไฟนี่จะสวยมากนะ
ถ้าเขามีไฟ ข้อเสียของเขาก็คือไฟจะไปชะลอการเจริญเติบโตของหินด้วย
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
เพราะอันนี้ต้องอาศัยความชื้นเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาจะเหมือนหัวงูเนี่ยค่ะหัวขาวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เขาเหมือนหัวงู
งูจงอาง
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวรู้
พวกทรายแก้วเนี่ยเขาเกิดจากน้ำที่เขาไหลผ่านหินผ่านดินนะคะ แล้วก็ทำปฏิกิริยากันกลายเป็นกรดเป็นด่าง ก็ทำให้เป็นทรายแก้วเป็นแคลเซียมสีขาวเนี่ยค่ะ
สวยเนาะ
เดี๋ยวข้างในจะมีเยอะกว่านี้อีก แล้วก็มีแบบลูกโตๆมีหินก้อนโตๆไปค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างบนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะที่เป็นเส้นขอบสีดำเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบสีดำตรงนี้เขาเหมือนหางปลา
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ขอบสีดำเนี่ยค่ะ หรือจะมองเป็นหัวใจก็ได้
อืม
เขาเป็นขอบดำแล้วเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหัวปลา
ใช่
ตรงนี้ระวังหิน
อ๋อเหมือนปลาม้วนตัวเหรอคะ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นหาง อีกฝั่งหนึ่งเป็นหัว นี่ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ หัวปลาอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
อันนี้คือหัวปลา ตาปลาอยู่ตรงนี้
เหมือนปลางอตัวอยู่
ค่ะ บางคนก็มองเป็นหัวเต่าก็ได้ หัวไดโนเสาร์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่จินตนาการ
แล้วแต่จินตนาการ
นี่ถ้าเกิดมีสายไฟพวกนี้อยู่เนาะทำให้ดู นั่นไปเลย
บางครั้งเราก็ต้องการไฟแต่บางครั้งเราก็ไม่ต้องการ
มันน่าดู
ระวังลื่นนะคะ
มันรก มันทำให้ดูรกไปเลยนะสายไฟเยอะแยะ สายไฟมันตั้งนาน
นานแล้วค่ะ
เออเอาตรงนี้เอา
ทางนี้ก็จะไปทะลุตรงนู้นเลย มันเป็นช่องรูเล็กๆที่เราต้องคลานไปทะลุทางออกอะค่ะ
นี่แสดงว่าเขาสำรวจไปหมดแล้วถ้ามันทะลุหมดแล้ว
ค่ะ
เมื่อก่อนที่วัดถ้ำนี่เป็นทะเลอะทะเลสูงเท่ากับโถงถ้ำที่เราไหว้พระนอนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก่อนก็คือเป็นทะเลสาบใช่แล้วก็เมืองเนี้ยจะเป็นถ้ำเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ใต้บาดาลเลย
ใช่ค่ะ อืม
ระวังลื่นนะคะฝั่งนู้น
มีน้ำไหลตามทางอยู่
ตรงนี้จะเหมือนอันแรกที่เราเห็น แต่ตรงนี้ถ้าเป็นหน้าฝนเขาจะสวย ตรงนี้จะเป็นน้ำตกลงมาเลยค่ะ เหมือนกันเลยน้ำเขาจะผุดมาจากช่องนั้นนะคะ ผุดขึ้นมาแล้วก็ไหลผ่านตามชั้นดินนี่เลย ตรงนี้จะเป็นน้ำตก
คือเป็นน้ำตกไหลมาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเปียกหมดเดินไม่ได้เลยสิคะ
ตรงนี้ก็จะเปียก ใช่ ตรงนี้จะแฉะ ถ้าตกหนักจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็คือจะแฉะ
เป็นแอ่งน้ำไปเลย
เป็นแอ่งน้ำ
เนี่ยรากไม้โลชัย
ตรงนั้นจะเป็นทรายแก้วด้วยไหมคะ
ไหนคะ
ตรงที่น้ำขึ้นมานะคะมันจะเป็นทรายแก้วด้วยไหมคะ
มีค่ะ ถ้าตรงไหนที่มีน้ำไหลผ่านเขาก็จะมีทรายแก้วหมดทุกที่เลย
ชามชัย
เกือบจะ
แสดงว่ามันยังมีแร่อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เหมือนอันนี้เขาไหลผ่านดินเขาก็จะเป็นสีอย่างนี้เลย เหมือนหินหัวงูเขาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเขาจะมีสีขาวที่เราเรียกว่าแคลเซียมด้วย
อืม แล้วแต่ตรงที่ อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นบันไดทางนี้จะไป บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ทางนี้เหรอ
เดี๋ยวเราไปข้างในกันก่อนข้างในจะมีหัวช้างอยู่
ทางนี้เหรอ อ๋อนี่ไง นี่เวลาเข้าไปข้างในก็เดินทางนี้ไปเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้ก็ไปอีกทั่วถ้ำเลยขึ้นไปทางนี้
ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ นี่ก็มีสถานที่
ตรงนี้ระวังลื่นนะคะ
หักเหรอนี่หรือว่าก็หักแน่เลยนะนี่
น้องติ๋มระวังหน่อย อะไรคะ
นี่แตกแน่เลยเนี่ย
ไหนหรอ
นี่หินย้อย
อืม
น่าจะแตกนะมันจะอยู่ไม่ได้เนี่ย
มันหักใช่ไหมคะ
ถึงว่าเนี่ย
ไม่แน่เออน่าจะรอยหักตรงนี้อ่ะ
น่าจะ ใช่ใช่
น้องติ๋มระวังแฉะ
น่าจะแตก
ตรงนี้เขาจะเหมือนต้นไม้ เขาจะมีลักษณะเหมือนต้นไม้เนี่ยค่ะ เหมือนต้นไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นลำต้นของเขา
อ๋อ
แล้วตรงนี้เขาจะเป็น หินงอกหินงอกกับหินย้อยที่สมบูรณ์แล้ว
อืม
สมบูรณ์แล้วคือเขามาชนกันแล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะต้นนี้เลย
อ๋อเข้าใจเออ เออ
คือหินงอกกับหินย้อยมาชนกัน
เข้าใจ เออเข้าใจ
ใช่ค่ะหินงอกหินย้อยที่สมบูรณ์แล้วเขาชนกันเป็น
อืม
นี่มีรอยต่อเลยนะคะเนี่ย
กระดูก ใช่ค่ะ
รอยต่อหรือรอยแตกกันเนี่ยนี่
รอยต่อค่ะ
อ๋อ
มาชนกันชนกันเรื่อยๆอ๋อไปจะเชื่อมเป็นเสา
เขาชนกัน ข้างบนเนี่ยต้นนี้จะเป็นเหมือนต้นไม้
เนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวก็เยอะเดี๋ยวลงมาเยอะแล้วก็เดินข้างล่างขึ้นไปอืม
ใช่ค่ะ อันนี้เขากำลังย้อยลงมา นี่ค่ะ ตรงนี้ทรายแก้วเขาจะเยอะหน่อย สวยตรงนี้เราเรียกว่าหินแวววาวหรือหินภูผาเพชรค่ะ
อืมสวยมากเลย
เดี๋ยวไปดูข้างในข้างในแคลเซียมเขาจะหนาเราเรียกว่าหินแวววาวหรือหินภูผาเพชรค่ะ
อืมสวยมากเลย
เดี๋ยวไปดูข้างในข้างในแคลเซียมเขาจะหนาเขาจะเป็นสีขาวสวยมาก
น้องติ๋มน้องเอกด้านในเยอะกว่าตรงนี้ขาวโพลนเลย
นี่ไงด้วย
เนี่ยค่ะเข้าไปดูข้างใน
ด้านนี้เยอะกว่าเลยค่ะด้านในนี่ขาวโพลนเลยตรงนี้
แล้วก็
นี่ค่ะ
อืม
สวยมากเลย
อ๋อไหลลงมา โอ้ยเข้าไปลึก
อีกไม่ลึกแล้วค่ะเดี๋ยวก็ถึง ส่วนใหญ่คนเขาก็ยังแนะนำไม่รู้ว่าถ้ำไม่เปิดแล้ว อันนี้เปิด เขาเปิดได้
นี่
เดือนเข้าเดือนที่7นะคะ
สงสัยนี่มันคือของอะไร
อันนี้ก็สวยนะคะ
ใช่ก็เต็มเหมือนกัน
นี่ก็สวยอ่ะ เป็นเส้นๆเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
สวยเนาะ
สวย ตรงนี้ก็สวยนะคะ ตรงนี้คือพญาหงส์สองสีพญาหงส์สองตัวคู่กัน หรือเราดูง่ายๆ
โอ้ยใช่สวย
เหมือนนกสองตัวคู่กันนะคะสีขาวกับสีอิฐ
ใช่ใช่ เหมือนเขากอดกันอ่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะข้างๆที่เป็นเส้นๆเนี่ยเหมือนปีกของเขาเลย จริงๆแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาจะมีน้ำปริ่งๆอยู่ด้วยข้างในแต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว ข้างในเนี่ยค่ะจะมีน้ำอยู่ด้วยปริ่งๆอยู่ตลอดเลยแต่ช่วงนี้แห้ง
ต้องรอหน้าฝนไหมคะ
ค่ะใช่
แต่ตรงนี้ชอบมากเลยเป็นเส้นๆสวยเลยอ่ะ
ค่ะ เนี่ยถ้าดูไกลๆถ้าเราจินตนาการตรงนี้เขาจะเหมือนเป็นท้องฟ้าไปเลย และตรงนี้ก็จะเป็นนกที่อยู่ริมธาร
อืม
ถ้าถ่ายไกลๆอ่ะสวย
ข้างบนเป็นหินเป็นเพชรหมดเลยเนาะ ตรงนั้นก็เหมือนมีนกอีก สวยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อได้อีกค่ะ ผิดไม่ใช่นะผิด
ตรงนี้สวยเนาะน้องติ๋ม สวยมากเลย อันนี้คืออะไรมาโดเดอยู่ตรงกลาง
อันนี้ยังไปต่อได้อีก
ส่วนที่ติดข้างบนนี่แคลเซียมยังเยอะเลยนะ มันยังมี
อันนี้เกาะขาวจั๊วะเลยเนี่ย
นะ
แต่
เพราะเมื่อก่อนมันเป็นทะเลไงคะ
ไม่ค่อยแวว
จมอยู่ใต้ทะเล
นี่ค่ะ
คืออะไรคะ
อันนี้คือเขากำลังเจริญเติบโตนะคะเขากำลังจะกลายเป็นหินงอกขึ้นมา
อ๋อ
ที่ขาวๆนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้กำลังจะกลายเป็นหินงอกแล้วข้างบนเขาก็กำลังย้อยลงมาโน่นนะคะ เป็นประหลอดใส
อ๋อ คือแสดงว่าเขายังไม่หยุดกันเลยนะคะ
ๆเขายังไม่หยุดค่ะเนี่ยเขากำลังเจริญเติบโตลงมาอยู่ ที่เป็น แต่เย็นแต่ชื้น ชื้นค่ะเขาจะชื้นตรงนี้ด้วย ตรงนี้คือหินระฆัง ตรงนี้เขาจะมีเสียงเหมือนระฆัง ถ้าก้อนอื่นจะไม่ดัง ลองสัมผัสได้ค่ะ
มันเหมือนกับกลัวอ่ะเนาะ
ค่ะ เพราะว่าก้อนนี้ข้างในเขากลวง
ไม่ดัง อืมนั่นแหละมันกลัวเหมือนไม่ดัง คือแต่ละคนมาทำอันนั้นเทเลย
แต่เคาะมากๆเดี๋ยวมันร่วงลงมาอีก <laughs> น้ำยังหยดอยู่เลยเนี่ย น้ำยังหยดติ่งๆอยู่เลย
อืมใช่เนาะน้ำหยดเนี่ยสายไฟเนี่ยคืออันตราย
เขายังเจริญเติบโตไม่หยุดเลย หินงอกหินย้อย สวยเนาะน้องติม ตรงขาวๆนี่แหละ มันเหมือนกับที่เขาไปทำเกลือหรือเปล่าถ้าชิมแล้วจะเค็มไหม ถ้าชิมแล้วจะเค็มไหม
น้ำเย็นน้ำค้างก็เย็น
ข้างบนสุดถ้าเราไปทั่วถ้ำอะค่ะจะมีนาเกลือด้วย
อ่ะ แสดงว่าไอ้ที่เราเห็นเป็นทรายแก้วอะไรนี่ถ้าชิมมันจะเค็มไม่เคยมีใครชิมหรือเปล่า
ไม่เค็มค่ะ เคยมีพอเราบอกว่าเป็นนาเกลือนี่บางคนเขาอยากจะลองเขาก็ชิม แต่ไม่เค็มนะคะ แต่เขาเพียงแค่มีลักษณะเหมือนเกลือเขาจะเป็นพื้นสีขาวหมดเลย แล้วก็มีทรายแก้วด้วย
อืม อืม
นี่ค่ะประหลอดเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ที่เราเรียกว่าประหลอดที่เขากำลังเจริญเติบโต เนี่ยค่ะสองหลอดนี้เลยหลอดนี้กับหลอดนี้
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
อืม
นี่คือเขากำลังเจริญเติบโตอยู่
เหมือนน้ำแข็งเลยนะคะแตะได้ใช่ไหม
เหมือนนั้นแต่ไม่ได้
หรอ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ
เพราะว่าเขาจะบางมากเลย
อ๋อ
มันก็ร่วงหักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ยพี่ดู
ที่แสดงว่าถ้าคนเข้ามาชมมากๆมันก็หยุดยั้งการเจริญเติบโตของหินงอกหินย้อยพวกนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยปลายๆก็จะเป็นหยดน้ำบางคนลองแล้วนะคะ
อันนู้น อันนู้นก็งอกกับย้อยมาชนกันด้วยไหมคะน่ะ
ลองให้น้ำ อันนี้น่าจะเป็นย้อย ย้อยลงมาแล้วก็มา ชนกับดิน
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
หัวช้าง
พี่ไปถึงหินหัวช้างแล้ว
น้องเอกไม่ต้องมาคุเทศเลยนะคะ
นี่ก็ลงมา
นี่พอดูรูปได้ใช่ตรงนี้ป่ะ
ใช่ อันนี้ก็ย้อย
พอเห็นแล้วคล้ายๆเลย เออ คล้ายๆเหมือนช้างเลยนะ พอดูแล้วเออคล้าย
อันไหนคะช้าง
อันนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวต้องลงไปอีก
พอดู หนวดนี่
แต่ระวังตรงนี้ลื่นนะคะ
นี่หัว
ระวังลื่นด้วย
เออนี่เหมือนดูช้างเฉยๆมีตัวนี้มองมาแล้วมีหัว เออสวยกว่าตรงนี้เนี่ย
น้องใช่เหมือนจริงๆด้วยน้องเอกจินตนาการไปก่อน
พอดูมุมนี้ นี่เหมือน
ต้องอยู่มุมสูงเนาะ
เออนี่ พอเห็นช้างพอมุมนี้เหมือนพี่ มองมา ไม่ใช่
ใช่ถูกแล้วค่ะเดี๋ยวเราดูช้าง
น้ำเหรอมีน้ำไง มีน้ำมีน้ำ
นี่แหละ นี่หินช้าง ถ้าคนบ้านเราเขาก็เรียกว่าเป็นหินพ่อช้าง ลอดได้นะคะ ลอดช่องใหญ่เนี่ยค่ะแล้วก็วนขวาออกมา
ไปปึ๊บเลย นี่คือ สายไฟ
ค่ะอันนี้ก็คือเขาต่อสายไฟเป็นรอยปัก ลอดได้นะคะ ค่ะ3 รอบเลยค่ะ วนกลับมาทางขวาเนี่ยค่ะ
อ๋อ หินงอกหินย้อยที่เป็นรูปช้างใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะ อีกรอบค่ะ
อีกหนึ่งรอบ
ค่ะครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเหมือน
ขูด
เขาก็เอาพวกดินเหนียวเนี่ยค่ะขึ้นไปเขียน
อืม